อันยอง อันยองอีกแล้วอีนี่ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนวะ
ตอนนี้อยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
MRT อโศกวันนี้มาทำอะไรวันนี้เรามีนัด meeting กับ
พี่โชว์
ไทยยูทูบเบอร์อย่าเพิ่งบอกสิอย่าเพิ่งบอกสิไทยยูทูบเบอร์สองคนนะคะ มาจากเมืองนอกแล้วตอนนี้กลับมาเมืองไทยเราก็เลยมีการนัด meeting กันก็คือ
เอ้ยเธอตัวสูงไปอ่ะต้องเขย่งอ่ะ เออ นี่แหละ
วันนี้เราก็อยู่กับดิก้าของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คือบ้านเราอยู่ทางเดียวกันนั่นเอง
ใช
เราก็เลย่มาด้วยกันถูก
แล้วก็เลยมาด้วยกัน รถไฟมาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ป่าป่าป่า บ๊ายบาย
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ วันนี้มีพี่ๆมากันครบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างในการนะจ๊ะ
สวยสวย
โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
พี่สาลี่จากช่องไม่รู้ดี
ไม่โรดีไอพี่สาลีของเรานั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีถ้าตามไทยยูทูบเบอร์นะ
รู้จักเปล่า
วันนี้คำถามที่เราจะต้องถามกันเป็นธรรมเนียมว่า วันนี้ใช้รองพื้นอะไรอายแชโดว์อะไร
อ่า
ปัดแก้มอะไรลิปสติกอะไรพื้นโอเคต่อค่ะ
เออ โอเคโอเค กระถางเยอะเหลือเกิน
<laughs> รองพื้นก่อน
หลายคำถามรองพื้นก่อนรองพื้นใช้ Hourglass เพราะว่าอยากให้มันอยู่นานๆ ก็เลยใช้ Hourglass มา แล้วก็คอนซีลเลอร์ใช้ของ NYX นะคะ
อันไหนอัน liquid to powder ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอยากแบบว่าแบบเราไม่รู้เราจะเมากันถึงกี่โมงไงเออเราก็เลยอยากให้มันอยู่นานๆหน่อยเออน่าต้องอยู่ทนนิดนึงแล้วก็ลองแล้วก็คอนซีลเลอร์ใช้ของ
โอเคนาต้องอยู่ทน
NYX นะคะ แล้วก็ปัดแก้มก็ของ NYX เหมือนกันอายแชโดว์เนี่ยเป็น palette ของ The Balm Nude Tooth
เดอะปาล์มโนทู
ลิปสติกเป็น Maybelline สีนูด34S
รุ่นไหนโซนูดหรือเปล่าสอง
ใช่ใช่ใช่ So Nude แล้วก็
อ๋อ
top ด้วย lip gloss นิดนึง
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ใช่ จ้า
หลังกล้องนี่แบบว่าโก๊ะมากเลย behind the scene นะเออเออ
ตอนนี้เราอยู่กับนางที่สองค่ะ นางที่สองแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่โชนะคะจาก Channel The Show 1978 นะคะ
เราจะจำตัวเลขหลังไม่ได้ทุกทีเลยจำได้แต่เดอะโชว์อย่างเดียว
The Show 1978 นะคะ ก็วันนี้makeup นะคะ วันนี้ใช้เป็น Chanel Vita Lumiere Aqua นะคะ
มีแอร์
เฮ้ย ถูกปะเออ ใช่
ถูกแล้ว
นะคะ
ต่อค่ะ
ส่วนที่ปัดแก้มวันนี้ใช้ Urban Decay Plus นะคะแล้วก็ลิปสติกใช้
ค่ะ เหมือนกัน
เทเด Chanel ค่ะ
Chanel
Coco Shine เบอ 54เบอร์ boy ค่ะ
เออเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวสลี่อยากลอง
อ๋อ
อันนี้จะบอกว่า
เดี๋ยวขอลอง
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันจะแบบให้ทาดู
เพราะว่ามันดังอ่ะสีเนี้ย
สีมันโทนประมาณไหนชมพู
อยาก
มันจะเป็นแบบว่าชมพูแบบ ถ้าเปรียบเทียบมันจะเหมือน Hug Me อะค่ะของ MAC แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะ
อ๋อของแม็กใช่ไหม
sheer กว่า shine กว่า แล้วก็มันเหมาะมากกับ
ทาในชีวิตประจำวัน
everyday ใช่ everyday makeup อะไรประมาณนี้ที่ทาอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนตาวันนี้ใช้เป็นของ Inglot ค่ะ ใช้ Inglot สีน้ำตาลที่เป็น
อ่า
favorite ของพี่โช ถ้าใครยังไม่ได้ดูตามไปดูที่ channel พี่โชนะคะ
อ่า ถูกค่ะ
โปรโมท channel
เดี๋ยวโปรโมท channel
<laughs> โอเคเรียบร้อยค่ะ
ใครยังไม่ได้สมัครสมัครด้วยนะคะ
<laughs>
สุดสุดสุด
เหลืออะไรอีกคะมาสคาร่าวันนี้ใช้ Maybelline
เมเบลีนอ่า
อะไรอีกอะ
แค่นี้แหละพอแล้ว
แค่นี้แล้วค่ะ
คร่าวๆโอเค
เยอะไปเนอะเยอะ
ค่ะ
จ้ะ
คุณแม่หน้าบานไหมคะนัตตี้
<laughs>
อย่ามาใกล้คุณแม่บ้าง
เอาโอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะ เอายัง
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแอมนะคะ ช่อง channel ก็แอมนัทนิชานะ ตอนนี้8 เดือนแล้วนะคะ อย่าไป
นี่คุณแม่โอ้ 8 เดือน
8 เดือน ก็ลองมือวันนี้ใช้ของ Rimmel นะคะ Rimmel
<laughs> รีเมล
แล้วก็
รุ่นไหนคะ Wake Me Up เอ้ย
Rimmel
ไม่ใช่
Wake Me Up ใช่ใช่
Wake Me Up
แล้วก็ แป้งก็ใช้ Ben Nye นะคะลิปก็
อืม
Benefit ที่เป็น tint
อืม
ตาก็Urban Decay เป็นไม่ใช่ Naked อะไรนะ Basic
Basic
Naked Basic
อ๋อ Basic เหมือนกันโอเค
ใช่ไหมโอเคมาสคาร่า
ปัดแก้มคะ
ปัดแก้มของ Tarte ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ Tarte เลยค่ะ
อืม
โอเค มีอะไรไหมคะนัตตี้
แค่นี้แหละ
แค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามไปดูด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่
<laughs> ช่วงเวลาฝากเพจกันใช่ไหมนี่
ช่วงเวลาฝากนะคะ เพจแอบเมาส์นะคะ ถ้าไงก็โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ พูดได้เลยใช่ไหม
พูดได้เลยจ้ะ
โอเค สวัสดีค่ะสำหรับเครื่องสำอางพิววันนี้นะเรา
แนะนำตัวก่อนคุณเจ้
อ้าวแล้วจะ <laughs> อ๋อโอเค ช่องพิวนะคะใน YouTube อูอูดูดีนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เครื่องสำอางที่พิวใช้วันนี้รองพื้นพิวใช้ของ
อืม
GLGO เบอร์ 5.5 นะอามานี่
จุด รุ่นไหนคะลูมินัส
จ้าค่ะใช่ แล้วก็แป้งฝุ่นพิวใช้ของ Chanel นะ
ชาแนล
แล้วก็อันนี้ใช้ของ Bobbi Brown ตาค่ะ ตลับที่เป็น
ค่ะ
shimmer box อะค่ะ
จ้ะ
ตัวนั้นแล้วก็ มาสคาร่าของ Maybelline นะลิปสติกของอะไรวะอ๋อ
อืม
Bobbi Brown ค่ะ
<laughs>
<laughs> เอามาด้วยแล้วก็ปัดแก้มของ Dior ค่ะ ประมาณนี้
โอเคอืม
คิ้วของหน้า
จ้ะครบเลยค่ะ
<laughs> หมดแล้วค่ะเราครบแล้วค่ะ
โอเคเรามาถึงคนสุดท้ายที่เปิดคลิปไปแล้วเรียบร้อย เอาวันนี้เรามาถามคำถามค่ะเหมือนเดิมค่ะคำถามค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช้รองพื้นอะไร
yes
วันนี้นะคะใช้ของ
ตอบค่ะ
L'Oreal Lucent Magic นะคะ แล้วก็ของ MAC นะคะ ผสมกัน
ไมค์อันไหนอ่ะ
MAC ไอรุ่น Sculpt อะที่เป็นหลอดๆแล้วก็ลิปของอะไรวะของ
อ๋อที่เป็นหลอดใช่ไหมเออ
MAC แล้วก็
อืม
นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน
ปัดแก้ม
ปัดแก้มของ MAC ผสมกับซีเวน่า
อืมตาค่ะ
ตาก็แค่มาคาร่านะคะของ Maybelline
อ้าวแล้วหัวตาล่ะฉันเห็นหัวตาเธอวิงนะ
รุ่นรัชนิต้า หัวตาใช้ไอ้นี่อะไรนะ Intuit อะที่มันเป็นตัวไว้ไฮไลท์อะหลอดๆอะ
หลอด
รู้สึกว่าไม่ได้เอามาขายแล้วอะเออเราซื้อตอนที่มัน limited
อ๋อรุ่นเก่า นะ
อืม
นางนี่ตัว Intuit ตัวจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ชอบใช้ของ Intuit มาก
โอเคเรียบร้อยจ้า
ก็วันนี้หน้าไม่วาวมากนะคะพอดีพอดี
เออปกติหน้านางจะไฮไลท์ดิ
ดีเป็นเฉดเป็นเฉด
มานี่เลยค่ะ ไฮไลท์เต็มค่ะ
ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้เต็มหน้าฉันปะเนี่ย
เต็มอยู่
โอ้ยอ้วนเลยดิ
โอเคเรียบร้อยจ้า
โอเคเราจะกินข้าวกันแล้วบ๊ายบายค่ะ